อีกงานหนึ่งนะคะที่เริ่มขึ้นกันไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะสำหรับงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทยภาคใต้ที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะคะที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะกระทรวงวัฒนธรรมโดยวัฒนธรรมจังหวัด สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ค่ะได้ร่วมกันจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทยภาคใต้อัตลักษณ์เมืองใต้หนังตะลุงโนรา โดยภายในงานนะคะก็จะพบกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรม สิบสี่ จังหวัดภาคใต้การสาธิตและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยและอาหารถิ่นภาคใต้การแสดงศิลปะวัฒนธรรมชุดยอยักษ์ปักประการแสดงโขนจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นิทรรศการศิลปะวัฒนธรรมนิทรรศการมีชีวิตโนราและวิถีชีวิตชุมชน songkhla ในอดีตนิทรรศการสหภาพโนราวัฒนธรรมมรดกที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติการเสวนาทางวิชาการเรื่องการพัฒนาหนังตะลุงเพื่อความสอดคล้องกับคนยุคใหม่รวมถึงการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปและวงดนตรีลูกทุ่งทุกวัน ซึ่งไฮไลท์ของงานนะคะจะมีการเน้นเรื่องของอัตลักษณ์หนังตะลุงโนราภายในงานมีการจัดเวทีการแสดงหนังตะลุงโนราจากคณะต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นแสดงหนังตะลุงคนชุดหนังตะลุงคนอัตลักษณ์เมืองใต้การแสดงหนังตะลุงเรื่องธรรมะชนะอธรรมการแสดงโนราชุดรำโนราสิบสองท่าสง่าศิลป์โดยเฉพาะในค่ำคืนนี้นะคะซึ่งเป็นพิธีเปิดงานตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งจะมีการแสดงหนังตะลุงหกคณะและโนราหกคณะหมุนเวียนกันมาแสดงรวมถึงศิลปะวัฒนธรรมอันงดงามของภาคใต้จนถึงเวลาสามทุ่มครึ่งประชาชนสามารถเข้าไปชมงานได้ฟรี ขณะเดียวกันบรรยากาศที่หอศิลป์นครหาดใหญ่เฉลิมพระเกียรติภายในสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะก็ยังจะมีการจัดแสดงนิทรรศการจิตรกรรมวาดเส้นชุดเรือนพื้นถิ่นรอบลุ่มเลสาบ songkhla โดยอาจารย์สัตวัฒน์ช่วยนุ่มซึ่งอาจารย์สัตวัฒน์นะคะได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งในหนังสือภาพชุดเรือนพื้นถิ่นรอบลุ่มเลสาบ songkhla ว่าเพื่อเห็นบริบทของสังคมและก็การตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนในภาคใต้และเพื่อให้ผู้ชมได้เกิดความรักหวงแหนเรือนถิ่นมากยิ่งขึ้นโดยเลือกการบันทึกภาพเรือนพื้นถิ่นด้วยลายเส้นปากกานำเสนอความงดงามและรูปแบบทางสถาปัตยกรรมกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้และคุณค่าของเรือนพื้นถิ่นรอบทะเลสาบ songkhla ซึ่งประชาชนที่สนใจนะคะสามารถเข้าชมนิทรรศการจิตรกรรมวาดเส้นชุดเรือนพื้นถิ่นรอบลุ่มเลสาบ songkhla ของอาจารย์สัตวัฒน์ช่วยนุ่มได้นะคะที่จะเปิดให้ชมถึงเวลาสองทุ่มณหอศิลป์นครหาดใหญ่เฉลิมพระเกียรติค่ะ